อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนมืด วันพุธที่ 20 สิงหา2568เป็นจังไดพี่น้องโชคมันกับเซียนมืดบ่เข้าบนล่างตรงๆเลยบ่ได้กลับยาก เข้าสองงวดติดแล้ว เมื่อวันศุกร์ก็เข้า6446อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บน 95 ล่าง 97 เห็นบ่ ของเซียนมืดเข้าบนเข้าล่างเลย ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลย ว่าเลขบัดที่ว่าแม่นเลขหลังหวยออกเลขหกคู่หกหางนี่ เลขวิ่งก็เข้าเก้า เก้าบนเก้าล่างเห็นบ่ ก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมเลขวิ่งก็ได้ เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาคือเก่า เดี๋ยวหาก่อน วันพุธ ที่ 20เซียนมืด เพิ่นก็ให้บ่ได้บ่ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นก็ให้มาคือเก่าเนาะเพิ่นบ่หวงบ่แพง อยากแบ่งปันแต่แรกแล้ว 2 3 4 5 6 วิ่งบนล่าง 2 3 เน้น3เลขวิ่งของเพิ่นก็มานำกันได้เด้อพี่น้องนี่4 5 6นี่ก็มานำกันได้นี่ มาดูพร้อม 3 4 3 5 3 6 2 4 2 5 2 6ส่วนเลข3ตัว 0 3 6 1 2 5 ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นให้ทั้งติด3ติด2นะพี่น้องเด้อ36 25พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อบนล่างไปกลับ วันพุธที่20สิงหา2568ลาวเซียนมืด เลขวิน2 3 4 5 6เพิ่นให้วิ่ง2กับ3เพิ่นเน้น3 3 4 3 5 3 6 2 4 2 5 2 6เพิ่นเน้น36แล้วก็25เลข3ตัวนี่0 3 6 1 2 5ได้พี่น้องเด้อ อันนี้ตัวเน้นตัวเด่นเพิ่น วันบนหนึ่งเขาทั้งตัวเน้นเขาทั้งตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เขาทั้งตัวเน้นเขาทั้งตัวร่องเห็นบ่ อ่ะพี่น้องเอากับแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณเซียนมืดหลายๆครับผมเอาให้พี่น้องเฮา มันๆเฮงๆปังๆกัน พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาให้โชคกันเด้อพี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิป เอา คอยร่ำคอยรวย อยู่ดีมีสุข เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม